รถแห่งธรรมชัานะซึ่งรถทั้งปวงนคังคำว่ารถทั้งปวงมันก็หมดไม่ว่ารถอะไรทั้งนั้นรถแห่งธรรมนี่เป็นยอดยึ่งว่าชนะรถทั้งปวง ที่จัดไว้ขึ้นนั้นก็คือพระพุทธเจ้าผู้เคยมีรถมีคาดเต็มพระไทยได้ผ่านมาแล้วทราบทุกรถทุกชาติมีความหนักเบามากน้อยเพียงใดทรงทราบหมดแล้วก็ทรงทราบรถแห่งธรรมประจักษ์พระไทยเป็นรถที่บริสุทธิ์ยอดเยี่ยม คือถึงขั้นบริสุทธิ์แล้วเรียกว่ารถชาตินั้นก็ประเสริฐสุดนั่นแหละและเอารถที่ได้ทรงป,ประจักษ์ในพระทัยแล้วออกมาประกาศสอนโลกจึงเป็นธรรมที่ถูกต้องแม่นยำไม่มีอะไรผิดไปแม่นิดหนึ่งเพราะได้ เป็นหลักฐานพยานออกมาจากพระไทยรถที่เคยเกี่ยวข้องกันมาตั้งกี่กับผี่กันพระองค์ก็ทรงทราบหมดได้ทรงริ้มรถหมดแล้วรถห่งธรรมก็ได้ทรงริ้มด้วยพระไทยจึงได้นำรถนี้มาประกาศสอนโลกว่ารถห่งธรรมชนะจึงรถทั้งปวง คำว่ารถอย่างธรรมนี้เมื่อเราแยกออกก็มีหลายชั้นของรถการให้ทานก็มีรถอันหนึ่งที่ให้ผู้บริจาคทานได้รับความเอ,อื้ออิ่งรู้สึกว่าใจมันทองขึ้นอาจารย์เองเคยเป็นถ้าได้ทําบุญให้ทานอย่างถึงจิตถึงใจแล้วรู้สึกว่าจิตใจนี้มันทองขึ้นมันเบาไปหมด สิ่งที่เราทําไปนี้เกิดประโยชน์แก่ผู้ให้แก่ผู้รับจริงๆเราให้ไปเพื่อผู้รับนะครับประโยชน์จริงๆสมความมุ่งหมายที่เราตั้งใจแล้วจิตใจเรารู้สึกมุร้พองขึ้นมานี่ก็เป็นรถอันหนึง่งความรถแห่งความตะหนีมันก็สู้ไม่ได้อันนี้มันชนะรถความตหนีไปได้วัตถุสิ่งของเงินทองแล้วไม่ว่าอันใด เมื่อมีอยู่กับใครใครเป็นกรรมสิทธ์ทำไมจะไม่รักไม่สงวนต้องรักต้องสงวนด้วยกันทั้งนั้นแต่ทำไมจึงสามารถให้ทานได้ไม่เสียดายนี่ก็เพราะอํนนาจแห่งธรรมที่ได้เคยสั่งสมจาคาเจตนานี้มาจนฝังใจเช่นเดียวกันเป็นนิสัยเป็นพลังอันหนึ่งที่สามารถจะชนะความตั้หนีเหนียวแน่นความเห็นแก่ตัวนั้นได้ เพื่อความสุขแก่ผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรทั้งสิ้นนอกจากความดีที่ตนมุ่งมุ่งหวังอยู่แล้วจากการทำความดีต่างๆเท่านั้นการนับษาศีลก็มีความเย็นจิดเย็นใจเพราะศีลนั่นเป็นสิ่งที่รักษาไว้ซึ่งความกำเนิบความกระตุกกระเทือนซึ่งกันแลกัน กระทบกระเทือนสมบัติกระทบกระเทือนจิตใจพร้อมกันอากันเราก็รักษาไว้ได้ไม่ให้จิตใจสมบัติคนอื่นได้รับความคำเรลบกจากเราเราเองก็ภูมิใจว่าได้ทําประโยชน์แก่ตนเองได้รักษาตนเองโดยยิ่งวดกวดขันถูกต้องไม่เป็นการกระทบกระเทือนแก่ผู้หนึ่งผู้ใดเพราะความผิดศีลหองตอนนี่รถแห่งสมาธิ จิตที่เคยฟุ้งเฟ้อเหอเหิมวุ่นวายอยู่ทั้งวันทั้งคืนเดินเดินดน,นั่งนอนเป็นจิตที่เต็มไปด้วยความรุ่มร้อนซึ่งเป็นผลเกิดขึ้นมาจากความสายแสความวุ่นวายาต่างๆแล้วมาปรากฏเป็นความสงบขึ้นมาภายในจิตใจนี่ก็เป็นรถอันหนึ่งสามารถที่จะเห็นโทษแห่งความยุ่งเหยิงวุ่นวายนั้นได้เมื่อจิตได้รับความสงบแล้วเพราะเกิดความสุขขึ้นมาในขณะที่สงบ ความสงบนี้มีกําลังมากน้อยเพียงไรก็ยิ่งจะให้เจ้าของมีความเอบบอิ่ีมีความปีติอินดีในความสงบถุขแล้วมีแก่ใจที่จะพึงบําเพ็ญติดใจท้งตนให้มีความสงบแน่นหนามั่นคงมากยิ่งขึ้นเพื่อเพื่อรดแห่งความสงบนี้จะเด่นขึ้นโดยลําดับตามจิตที่มีความมั่นคงขึ้นโดยลําดับเพียงรดสมาธิก็ทําให้เราเพลิน เทินทั้งกลางวันกลางคืนไม่อยากยุ่งเหยิงวุ่นวายกับอะไรมีแต่ความสงบตัวแน่วแน่อยู่ตลอดเวลาเป็นความสบายไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องหรือยุ่งปวนนี่เป็นรถอันหนึ่งรถปัญญาซึ่งถอดถอนพิษภัยได้แก่กิเลสแต่ละประเภทประเภทออกได้เหมือนถอดเสี้ยนถอดน,น้ำออกจากตัวของเรา ก็เป็นรถอันหนึ่งอันหนึง่งโดยลําดับเช่นเดียวกันปัญญาขั้นหยาบก็สามารถถอดถอนกิเลสขั้นหยาบออกได้ซึ่งเป็นเชี่ยนหนามชนิดหนึ่งชนิดหนึ่งเจียดแทงอยู่ภายในจิตใจแล้วปัญญาขั้นละเอียดก็สามารถถอดถอนกิเลสส่วนละเอียดอันเป็นเชี่ยนหนามส่วนละเอียดเจียดแทงจิตใจนั้นออกได้โดยลําดับลําดับจนกระทั่งปัญญาสามารถถอดถอน สิ่งที่เป็นภยัยือเยษหนามนี่คือกิเลสต่างๆออกจากหวัวใจได้โดยสิ้นเชิงผู้นั้นชื่อว่าได้รับรสแห่งธรรมโดยสมบูรณ์ตามหลักที่ท่านพูดไว้รถแห่งธรรมชนะถึงรถทั้งปวงนี่เป็นความสูงยอดแห่งรถในโลกนี้ไม่มีรถใดที่จะชนะรถแห่งธรรมได้ผู้ได ริ่มรถแห่งธรรมนี้ <c oughs> ประจักษ์ใจแล้วจึงเป็นผู้ปล่อยวางรถทั้งหลายได้โดยสิ้นเชิงโดยไม่มีความติดอกติดใจอืพระพุทธเจ้าท่านทรงสอนว่ารถแันธรรมชนะซึ่งรถทั้งปวงก็หมายถึงรถนี้เป็นรถที่สุดยอดแห่งธรรมทั้งหลายเนี่ยรถนี้เป็นสิ่งที่ไม่ทําผู้ปฏิบัตินั้นให้มีความจืดจาง ห่างเหินห่างเหวนจากความสุขอันเป็นบรมาสุขตลอดไปแม้จะเป็นรถแห่งธรรมในขั้นท่องเที่ยวอยู่ในวันตฏะก็เป็นรถที่จะยังผู้น,นั้นให้รับความสุขความสบายในภพนั้นนั้ตลอดไปนี่ท่านเรียกถวามิตรก็เป็นมิตรแท้มิตรพึ่งเป็นพึ่งตายโดยแท้ก็ได้แก่คุณงามความดีที่เป็นรถชาติอันหนึ่งระดับใจของเรา ทางเดินของจิตที่จะไปนั้นมีกุศลและอกุศลเป็นเข็มทิศทางเดินเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติผู้สนใจหรือผู้รับผิดชอบตนเองจึงต้องมีความมั่นใจไฟเข็มทิศทางเดินอันดีงามได้แก่สิ้นธรรมซึ่งจะเป็นเครื่องพยุงเราให้ไปสูส่ สถานที่ดีคติที่มานี่คือผู้รับผิดชอบเราธรรมชาตินี้เป็นเครื่องสนับสนุนเราและสมกับความรับผิดชอบเราส่วนบาปอากุศลนั้นเป็นไผ่มีมากมีน้อยก็คอยรังแกรังควานคอยเหยียบย่ำทำลายเราอยู่เสมอปราบทั้งหลายมีพระพุธทธเจ้าเป็นต้นจึงตรงติเตียนนีแ้แนะนำสั่งสอน ให้รู้โทษของมันะนหาอุบายวิธีแก้ไขออกโดยลำดับลำดับอย่าได้มีสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยเข้ามาเจือปนกับจิตใจของเราซึ่งเป็นของมีคุณค่ามากนี้เลยคุณค่าของจิตเมื่อปฏิบัติสัมผัสกับธรรมแล้วจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก คุณค่าของจิตกับคุณค่าของธรรมเมื่อเข้าถึงกันอย่างแนบสนิทแล้วเป็นอันเดียวกันธรรมกับกจิตจึงแยกกันไม่ออกจิตเป็นธรรมธรรมเป็นจิตเมื่อถึงขั้นสุดยอดแล้วเป็นอย่างนั้นการปฏิบัติธรรมก็คือการปฏิบัติต่อจิตการรักษาธรรมก็คือการรักษาจิต การแก้สิ่งต่างๆที่เห็นเป็นของไม่ดีไม่งามก็คือการชำระล้างสิ่งสกปรกโสมมออกจากจิตใจของตนเพราะฉะนั้นการนับถือพุทธศาสนาจึงเรียกว่าเป็นการนับถือหรือรักษาตนโดยชอบธรรมศาสนาเป็นของกลางคือพระโอวาทคำสั่งสอนนั้นเป็นแนวทางที่บอกไว้สำหรับผู้ผประพฤติปฏิบัติจะได้ดำเนินตาม นี่เป็นฝ่ายเหตุฝ่ายผลคือความสุขความสบายอันจะพึงได้รับจากการปฏิบัติถูกต้องดีงามนั้นโดยลําดับลําดับจนถึงจุดหมายปลายทางพระพุทธเจ้าไม่ทรงแบ่งสันตส่วนอะไรจากพุทธบริษัทที่ปฏิบัติตามพระโอาวาทคำต่อสสอนข้งขงองค์เจ้าเลยแต่พราะพระองค์เองมีความสมบูรณ์พูนผลเต็มที่แล้วเรียกว่าบรมมาสุขไม่มีอันใดจะขาดจะเกินบกพร่อง ในพระไทยที่บริสุทธิ์เต็มส่วนแล้วนั้นยึงไม่จําเป็นที่จะต,ต้องมาแยกแบ่งสรรตันส่วนออกจากพุทธบริษัททั้งหลายศาสนาจึงเป็นของกลางวางไว้โดยพระเมตตาล้นล้วนไม่มีอันใดเจือปนโลกามิตรใดๆผลจะพึงได้รับตอบแทนพระองค์ไม่มี ประทานไม่ให้สัตโลกด้วยความบริสุทธิ์ขาไทยและพระเมตตาเท่านั้นเราผู้ที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาอันเป็นคำสอนที่เรียกว่าสวัสดิธรรมซึ่งพระองค์ท่านตรัสไว้ชอบแล้วและเป็นนิยานิกธรรมนำสัตว์ผู้ประพฤติธปฏิบัติชอบให้พ้นจากอุปสรรคเครื่องกีดขวางหรือกองทุกข์ไปได้โดยลำดับจนมาทั้งถึงยมุทปญาน เราจรึงควรภาคภูมิใจในพระโอวาทนี้และภาคภูมิใจในการปฏิบัติตนเองเพื่อจะได้เลื่อนฐานะจากความเป็นดูู่ที่ไม่พึงปรกถนาอันมีอยู่ภายในจิตใจของตนนี้ให้ขึ้นไปเป็นลำหนักนหักสมกับศาสนธรรมเป็นเหมือนกับน้ำที่สะอาดชำระล้างสี่ทิสินที่ส,สก,กตกให้กลายเป็นของสะอาดไปตามๆกัน จิตใจพร้อมที่จะรับเสมอในทุกสิ่งทุกอย่างที่มาเกี่ยวข้องแต่ผู้ปฏิบัติธรรมต้องเลือกเฟ้นว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรสิ่งไม่ควรแม้จะมีความรักชอบก็ต้องฝืนใจแก้ไขดัดแปลงกันไปสิ่งที่ไม่รักชอบแต่เป็นธรรมแต่เป็นของดีก็ต้องฝืนจิตฝืนใจ,นใจบังคับบัญชาตนเองให้ดำเนินไปตามสิ่งที่ถูกต้องดีงามนั้นผลจะพึงได้รับเป็นที่พึงพอใจ เช่นเดียวกับเราทํางานไม่ใช่จะมีความขยันหมั่นเพียรกับงานตลอดไปบางครั้งเกิดความขี้ขี้เกียจอ่อนแอมีมากมายแต่เหตุผลบังคับว่าต้องทําเพราะผลจะเป็นอย่างนั้นนั้นแล้วก็ทําตามเหตุผลนั้นผลที่พึงได้รับก็เป็นที่พอใจนี่การปฏิบัติศาสนธรรมก็เป็นเช่นนั้นบางครั้งบางคราวมีความท้อแท้อ่อนแอตำหนิตีเตียนตนในทางที่ไม่ถูกซึ่งเป็นการเหยียบย่ำทำลายตนลงอีกมากมายก็มี เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการแล้วเมื่อเราเป็นผู้มีเหตุผลและหนักในเหตุผลดูแล้วก็นําเหตุผลนั่นมาแก้ไขดัดแปลงความคิดที่ไม่ดีนี้ให้ห่างเหินออกไปจากตัวเองแล้วดําเนินตามหลักธรรมหลักเหตุผลนั้นผลพที่พึงได้รับก,ก็เป็นที่พอใจธรรมนาจิตใจเราที่มีกิเลสอยู่ภายในตัวนั้นก็ต้องเป็นเหมือนนักโทษ ต้องถูกบังคับถูกกดขี่ถูกฝึกฝนทรมานถูกเคี่ยนถูกตีถูกเนการท่ำสอนลุดาว่ากล่าวหนักเบาเป็นธรรมดาถ้าจะปล่อยให้เป็นตามลำพังของนักโทษมันก็ไม่ได้งานมีนักโทษเต็มเรือนจำก็กินข้าวหลวงเสียข้าวหลวงเปล่าๆผลดีพึงได้รับก็ไม่มีเพราะฉะนั้นผู้คุมต้องบังคับบัญชาให้ทำการงาน เพื่อเป็นการตอบแทนสิ่งที่เสียไปนี่คิเรืตัณหาอาสวะมันเป็นนักเหมือนนักโทษนั่นแหละของไม่ดีมันครอาครอบงามจิตมันทําให้เราเป็นนักโทษอันใดที่จะเป็นสิ่งดีงามมันไม่อยากให้ทําสิ่งใดที่จะเป็นไปเพื่อความโศกะโปรกโสมมมเป็นไปเพื่อความทุกข์ยากลําบากวิเลียมันเป็นของโศกะโปกอยู่แล้วมันก็ชอบอยากให้เราดําเนินตามในทางไปในทางนั้น แต่หลักธรรมท่านไม่นิยมท่านไม่ยินยอมท่านไม่เป็นไปด้วยเราพูนับถือหลักธรรมหลักศาสนาก็ต้องฝืนกิเลสการฝืนกิเลสจึงเป็นเหมือนกับการทรมานกันการทรมานกันก็ถือเราเป็นสนามรบเราก็ต้องมีความลำบากลำบนเป็นธรรมดาในการฝ่าฝืนรือลบกับกิเลสทรมานกิเลสเพราะกิเลสอยู่กับใจเราธรรมก็อยู่กับใจเราการแก้กิเลสก็แก้ที่หัวใจเรา การประพฤติธทมก็พฤติทหัวใจเราหัวใจเราทั้งทั้งดวงและเราทั้งคนจึงเป็นสนามรบระหว่างธรรมกับกิเด็สู้กันจำต้องได้รับความลำบากเป็นธรรมดาบางทีนั่งนานเนี่ยมันก็เกี่ยวกับทา่ขาขาับขันต้องเก็กบต้องปวดนั้นปวดนี้จิตใจยอยากให้คิดไปตามอำเภอใจก็คิดไม่ได้ต้องถูกบังคับบัญชาแก้ไขกันด้วยเหตุด้วยผลนี่ก็ต้องเป็นความทุกข์ความลำบากแต่และอยา่างละอยา่างความลำบากเหล่านี้เป็นความลำบากเพื่อผลอันดีจึงไม่ถือเป็น อุปสรรคจึงไม่ถือเป็นสิ่งที่น่าท้อถอยอ่อนแอในขณะเดียวกันควรถือเป็นที่เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจซึ่งคนอื่นเขาไม่สามารถทําได้เหมือนอย่างเรานี่ก็มีแยะแต่เรายังมาฝึกมาฝนทรมานตนเองดังที่เราทั้งหลายได้มาอยู่ในสถานที่เช่นนี้และบําเพ็ญอยู่เวลานี้โลกที่เขานับถือที่เขานิยม,มกันมาเป็นความเจริญของเขาแล้วเขาจะเห็นว่าสถานที่นี้ เป็นสิ่งที่หาคุณค่าไม่ได้คนที่มาประพฤติปฏิบัติอยู่ช่นนี้ก็กลายเป็นคนที่หาคุณค่าหาราคาไม่ได้เช่นเดียวกันตามคอเยงของโลกอันเป็นเรื่องของกิเลสแต่เรื่องของธรรมนี่เป็นสิ่งที่สูงส่งที่สุดสําหรับผู้บาบมเพญตนในสถานที่อันเหมาะสมตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้และการปฏิบัติตัวให้เหมาะสมตามหลักธรรมที่สอนไว้เช่นเดียวกันนังที่เราทั้งหลายมาผูกพนทรมานอดนอนผ่อนอาหาร รมานกายทรมานจิตใจของตนเพื่อเพื่อทำนี้เป็นทางที่ถูกต้องดีงามและเป็นงานที่มีคุณค่ามากตัวของเราเองก็เป็นผู้มีคุณค่าจิตใจคิดแต่ออกแต่วาระแต่ละวาระหนึ่ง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 นั้นเป็นไปด้วยอัดด้วยธรรมจึงเป็นวาระของจิตที่คิดออกด้วย,วยความเป็นของมีคุณค่าการทําคุณงามความดีนั้นก็ขึ้นอยู่กับอมนิสัยเหมือนกันถ้านิสัยไม่มีมันไม่อยากทํา ฝืนฝืนยิ่งกว่าเราจูงหมาใส่ฝนด้วยซ้ําอ응ืำเราไม่เคยเห็นนมเหรือจูงหมาใส่ฝนหมามันจะตากฝนเมื่อไหร่จูงใส่ฝน,นทั้งรอ้องทั้งรอ้องทั้งวิ่งทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปหมดอาการของสุนัขที่มันไม่อยากจะตากฝนนี่จิตใจของเราที่ฝืนใต่ทำม,มันก็เป็นเช่นนั้นฟ้าทำนั่นเป็นเหมือนกับฝนน่ะเหมือนกับเป็นเครื่องทรมานตัวเอง เบียดแฉะหนาวสั่นไปหมดเลยไม่อยากทําแต่ผู้มีนิสัยในอยู่ภายใจิตใจแล้วมีความกระยิมในการพืชปฏิบัติอา้ายากก็ทนลําบากก็พอใจขอให้ได้บําเพ็ญกุณงามความดีตามความชอบใจตามความต้องการของตนก็แล้วกันเกิดมาในโลกอันนี้เราได้เห็นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจดีชั่วเราได้เห็นประจักษ ตาประจักษใจของเราและทุกสิ่งส่วนหลักธรรมะที่นักปราชญ์ผู้เลิศโลกท่านสอนไว้เรายังไม่เห็นประจักษ์ภายในจิตใจของเราและนักปราชญ์เหล่านั้นเป็นผู้ที่เชื่อถือได้ร้อเปอร์ไม่ใช่เป็นผู้หลอกลวงโกหกเหมือนอย่างโลก,โลกทั่วไปเราขอน้อมกายถวายชีวิตต่อท่านด้วยคำว่าพุทธังธรรมังสนังขฉามินิประการหนึ่งด้วยการประพฤติปฏิบัติตน ให้เป็นไปตามหลักธรรมของพระเจ้าเพื่อบูชาท่านด้วยการปฏิบัตินี้ประการหนึ่งยิงชื่อยิงชื่อว่าอัตภาพร่างกายจิตใจของเราเป็นสิ่งสิ่งที่มีคุณค่ามากไ,มได้บำเพ็ญเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาด้วยทางจิตใจและด้วยการประพฤติปฏิบัติของเราชื่อว่าเรามีชีวิตที่มีคุณค่ามีศาสดาเป็นผู้ครองจิตใจของเรา แทนที่จะกิเลสจะครองจิตใจไปโดยลำดับกลับเป็นเรื่องธรรมมาครองจิตใจของเราจึงผิดกับคนทั้งหลายอยู่มากไม่น้อยเมื่อเราคิดมาถึงการพุทธปฏิบัติของเราดังที่ดําเนินอยู่เวลานี้กลับคิดในโลกทั่วไปขึ้นหาหลักเกณฑ์ไม่ได้เลยนั้นเราจะเห็นว่าเราได้เปรียบโลกทั้งหลายอยู่มากมายคำว่าความสงบของใจความสุขของใจ ที่เกิดขึ้นจากการพูดปฏิบัติโลกที่ไม่เคยรู้ก็เห็นไม่เคยสนใจนั้นมีจํานวนมากทีเดียวถ้าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นจะถึงเก้าสบเก้าเปอร์เซ็นต์เรานับเอาเฉพาะมนุษย์ทั่วโลกกับมนุษย์ผูกไปพูดปฏิบัติทำเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นตคงจะเป็นเรื่องทั่วโลกส่วนหนึ่งเปอร์เซ็นตก็หมายถึงผู้สนใจพุทธศาสนาและปฏิบัติตนจนปรากฏผลเป็นที่เยือกเย็นภา,ายในจิตใจนี่นี่นี่มีจำนวนน้อยมาก แล้วเราก็นับนับเข้าในจํานวนหนึ่งเปอร์เซ็นตนี้ยึงจัดว่าเราเป็นผู้มีอำนาจวาสนาพอสมอควรแล้วจึงควรภาคภูมิจิตใจของตนและประพฤติปฏิบัติเรื่อยไปตายเมื่อไรก็ตายเถอะป่าช้าของเรามีอยู่ทุกแห่งทุกหนอยู่ในสกลนาการนี่แหละถ้ายอยู่ที่ไหนตายอยู่ที่สกลนาการแตกที่โซนนากายไม่ได้หมายป่าช้าแต่แต่หมายถึงโซนนาการด้วยด้วยกันทั้งนั้น เราจึงไม่ควรมีตกวิจารณ์ทั้งสถฐานที่อยู่ที่เกิดที่เป็นที่ตายที่ไหนๆทั้งหมดที่นอกไปจากกายนี้การพิจารณาก็ให้รู้แจ้งเรื่องปา่าช้าอันนี้ประจักษ์ใจการรู้แจ้งประจาปา่าช้าคือความตายว่ามันอยู่ในสกุลกายนี้โดยชัดเจนด้วยปัญญาแล้วก็หายสงสัยยังอยู่ก็ทราบชาัดเจนตายก็ทราบว่าจะต้องที่นี่เป็นที่ตายให้เห็นประจักษ์ด้วยสติปัญญาของเรานี้เป็นผู้มีความเยือกเย็น ไม่สงสัยไม่คา,าดนู่นคาดนี้อันเป็นการก่อควรจิตใจตนให้ยุ่งบเปล่า,ลาพระพุทธเจ้าท่านสอนให้รู้ความจริงเมื่อต่างอันต่างเป็นความจริงอยู่ตามปกติของเขาแล้วและตนก็รู้ความจริงตามหลักธรรมชาติที่เป็นความจริงอยู่แล้วนั้นความยุ่งเหยิงวุ่นวายหรือความกังวลทั้งหลายอันเป็นเรื่องของความกดทวงจิตใจก็ค่อยเบาบางลงไปโดยลๆๆๆๆําดับลำดับดูที่ไหนก็สุขะโต นั่งอยู่ก็สุขะโตเดินยืนนั่งนอนก็สุขะโตเป็นอยู่ก็สุขะโตตายแล้วจะหาทุกข์มาดยุดคันได้ยังไงเพราะเราไม่ได้สร้างทุกข์สร้างแต่ความดีสร้างแต่สติปัญญาเพื่อความรู้เท่าทันกับสิ่งที่มาเกี่ยวข้องทั้งหลายนี่แหละคือการประพฤติปฏิบัติตนเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนสมกับความรับผิดชอบผิดชอบตนทั้งที่เป็นมาแล้วทั้งที่เป็นปที่ปัจจุบันนี้และทั้งที่เป็นไปข้างหน้า เราจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเราตลอดไปการรับผิดชอบโดยการประพฤติปฏิบัติดีนี้เป็นการรับผิดชอบที่ถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนของพระเจ้าขอให้ทั้นจึงขอให้อุตสาห์พยายามด้วยกันจนกระทั่งชีวิตหาไม่แล้วเป็นความจําเป็นด้วยกันจึงขอยุติการสดแสดงเพียงเท่านี้